การเลี้ยงมดแดงในสวนมะพร้าว ครับ เป็นการหลอกแบบธรรมชาติ ทำฝนเทียม ให้เขาในช่วงหน้าแล้งครับ เพื่อที่มดแดง รู้ว่าถึง ฤดูหน้าฝนแล้ว ทีนี้เขาก็จะมีการผสมพันธุ์ การผสมพันธุ์นี้เราต้อง ดึงเชือก จาก ต้นมะพร้าวต้นหนึ่ง ไปอีกต้นต้นหนึ่ง ก็เพื่อที่จะ เขาได้เดินทาง มาผสมพันธุ์กัน ทีนี้เราก็จะได้กินไข่มดแดง ตลอดทั้งปีครับ ไม่ต้องรอหน้าฝน นี่ครับกระป๋องเจาะรูเล็กๆอันเป็นฝนเทียม ทีนี้ท่านก็จะได้กินมดแดงตลอดทั้งปีครับ ลองไปทำกันดูนะครับ